ครับ สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านครับอันนี้ก็ยังถ่ายการทำไอศครีมมังคุดกันอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ผ่านมาประมาณสามชั่วโมงกว่าๆตอนนี้อยู่ในช่วงของ การเอาเม็ดมังคุดออกนะครับ จะเป็นตัวที่ยากที่สุดนะครับ เพราะว่าต้องใส่ถุงมือนะครับ แล้วก็แกะเอาเนื้อออกนะครับ เพราะว่ามังคุดนี่มันลื่นมากเลยนะเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้เป็นกระบวนการที่ ยากกว่าตอนแกะอีกนะครับ สมมุติเราแกะสองชั่วโมง ไอตัวแกะเอาเม็ดออกนี่ สองชั่วโมงกว่านะครับ นี่ขนาดใช้คนถึงห้าหกคน นะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำไอศครีมอีกตัว ที่ขายดีนะครับ ก็คือตัวไอศครีม โฮชิ ครับเพื่อนๆ เป็นเป็นเป็นรสชาติใหม่นะครับ ผลิตจากบ๊วย ครับบ๊วยโฮชินะครับบ๊วยญี่ปุ่น นะครับ ใช้บ๊วยเม็ดเลยนะครับ เป็นเม็ดเม็ดเลยนะครับ เม็ดละ ต้นทุนของเม็ดที่เขาขายคือเม็ดละห้าบาทนะครับ เราใส่เป็นเป็นร้อยเม็ดเลยนะครับเราปรุงให้กลมกล่อมด้วยบ๊วยแผ่น นะครับ ก็เป็นบ๊วยญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยในตัวของ ไอศครีมบ๊วยโฮชิเนี่ยนะครับ จะมีบุกใสด้วยนะครับ อยู่ด้านในนะครับ เพื่อนๆคนไหนเคยทานเนี่ยคุณมนเนี่ยที่ภูเก็ตนะครับ แฟรนไชส์นะครับ คุณมนภูเก็ตเนี่ยชอบรสบ๊วยมากนะครับ ถามอะไรจะมี นะครับ จะมีบุกใสอยู่ด้านในนะครับ เวลากินแล้วจะไม่ไม่เหนียวนะครับ จะกรุบ